สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตในเรื่องของการวางแผนในการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่า วัคซีนเข็มกระตุ้นของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาสายพันธุ์ใหม่ที่มีการปรับปรุง คุณภาพของวัคซีนให้ตรงกับโอไมครอนกำลังมาใน ได้รับการอนุมัตินะครับในต่างประเทศดังนั้นใครที่วางแผนจะฉีดให้ฟังคลิปนี้ดีๆนะครับท่านจะได้ไม่เสียประโยชน์ติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ
คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุของหมอนัทด้วยนะคะ ได้ตามช่องทางนี้ค่ะ
วันนี้สถานการณ์บ้านเราเปลี่ยนไปนะครับตั้งแต่1กรกฎาคมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่บ้านเราจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่การ ถอดหน้ากากในสถานที่เปิดนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่า ให้ระมัดระวังสูงนะครับเพราะสถานการณ์ณวันนี้ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาจนถึงกรกฎาคมเนี่ยเริ่มมีคนที่ติดเชื้อโควิดมากขึ้นโรงพยาบาลเริ่มมีตัวเลขที่มากขึ้นนะครับตัวเลขของการติดเชื้อโควิดก็มากขึ้นถึงแม้ว่าอาการจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแต่การติดที่มากขึ้นยังคงเกิดจากการติดในครัวเรือนการทานอาหารร่วมกันการใกล้ชิดกันอยู่นะครับนะฮะนั่นหมายความว่ามันก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะครับว่าสายพันธุ์ของโอไมครอนเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ย่อย BA1 BA2 นะครับตอนหลังประมาณสักมีนา BA2 ก็ครอบคลุมในประเทศไทยไปแล้วนะครับจนคนติดเป็นจำนวนมากนะครับแล้วมันก็ไม่มีที่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการติดเชื้อมันก็เลย drop ลงเพราะว่าคนเริ่มมีภูมิต้านทานระยะสั้นกับตัวโอไมครอนคนไหนที่ป้องกันตัวเองใช่ไหมครับก็ ปลอดภัยอยู่อย่างนั้นไปนะครับคนไหนที่เริ่มการ์ดตกก็เริ่มติดเชื้อกันนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือวันนี้ข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คือ การฉีดวัคซีนนะครับจากข้อมูลที่ผมกำลังจะรอการตีพิมพ์นั้นพบว่าคนที่ ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะ3 4 5 เข็ม 6 เข็ม 7 เข็มนะครับ ใน study ยังไม่มี 7 เข็มนะครับแต่ว่าใน study มี 5 เข็มก็พบว่ายังสามารถติดโควิดได้นะครับนั่นแปลว่า วัคซีนนั้นเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันการติดเชื้อโอไมครอน ได้นะครับแต่ป้องกันการป่วยหนักได้นะครับประเด็นที่สำคัญวันนี้คือมีวัคซีน อยู่ด้วยกัน2ตัวที่กำลังรอที่จะ approve และมีการใช้ในปลายปีนี้นะครับ วันนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปโดยมีสายพันธุ์โอไมครอน BA4 BA5 เข้ามา ในทั่วโลกและก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เราจะพบว่าสายพันธุ์ย่อยอันนี้ของโอไมครอนเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์ในหลายตำแหน่งโดยเฉพาะมีการกลายพันธุ์ในตำแหน่งสีเขียวก็คือ receptor binding domain คือตำแหน่งที่มันใช้ในการสร้างหนามในการที่จะเกาะในตัวคนนะครับการกลายพันธุ์ของมันเนี่ยทำให้ มันหลบหนีต่อตัววัคซีนได้นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็อ่อนปวกเปียกในการที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงนะครับนักวิชาการเชื่ออยู่2อย่าง คือภูมิต้านทานตกลงนะครับก็เป็นสาเหตุทำให้เราติดเชื้อแต่2คนก็เริ่มเชื่อมากขึ้นว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานจากวัคซีนแต่เป็นเพราะว่าตัวมันเองหลบหนีนะฮะการปกป้องในร่างกายเพราะว่ามันกลายพันธุ์ดังนั้นมันหมายความว่าการฉีดวัคซีนที่มันปกป้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็น nature ของมันมันปกป้องไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นจึงมีความเชื่อและมีการวางแผนในการพัฒนาวัคซีนให้มันตรงกับตัวโอไมครอนมากขึ้นนะครับนั้นในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาหลายๆแห่งนะครับจึงได้กำลังพัฒนาวัคซีนแต่โชคร้ายเหลือเกินนะครับ BA4 ตอนนั้นยังไม่มาก็เลยเป็นการพัฒนาวัคซีนให้มันปกป้องสำหรับสายพันธุ์ BA1 นะครับก็ยังตามวัคซีนตามโควิดไม่ทันสักทีนะครับข้อมูลในอเมริกาอันนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า ตัวโอไมครอนได้มีการคลืบเปลี่ยนจากเดลต้าไปโอไมครอนสายพันธุ์1ในประเทศไทยก็เป็นสายพันธุ์2และตอนนี้กำลังเป็นสายพันธุ์4สายพันธุ์5นะครับจะกำลังมาครอบงำจึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ประเทศไทยเริ่มมีคนกลับมาติดอีกแล้วนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าณตอนนี้มีวัคซีนอยู่2ตัวที่อยู่ในกระบวนการที่รอการ approve นะครับในอเมริกาในยุโรปนะครับคือวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นามีความคล้ายคลึงกันก็คือว่า วัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นาได้มีการปรับปรุงให้ตัววัคซีนเนี่ยครอบคลุมป้องกันเชื้อได้อยู่2กลุ่มก็คือ1คือเป็นเชื้อตัวสายพันธุ์ดั้งเดิมคืออู่ฮั่นนะครับเพราะนั่นคือเอาตัว วัคซีนดั้งเดิมมาใช้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกับปรับเปลี่ยน วัคซีนนะครับให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยปกป้องสายพันธุ์โอไมครอน BA1 ได้นะครับซึ่งการมีวัคซีน2สายพันธุ์ใน1เข็มเนี่ยเขาเรียกว่า bivalent นะครับ จากการศึกษาแสดงให้เห็นว่า โมเดอร์นาเนี่ยใช้ชื่อสูตรว่า 1273.214 นะครับคือ 1273 เป็นวัคซีนดั้งเดิมที่เราฉีดกันมาตั้งนานแล้ว ตัวโมเดอร์นาเองเนี่ยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบดูจากสไลด์ต้องดูอย่างนี้นะครับ คือโดยปกติแล้ว สายพันธุ์โอไมครอนร่างกายจะปกป้องได้น้อยลงแต่ทันทีที่เราฉีดกระตุ้นโดยในกรณีนี้น่าจะเป็นการฉีดกระตุ้นที่ประมาณ 4-6 เดือนหลังจากเข็มสุดท้ายนะครับเขาพบว่ามันก็ปกป้องโอไมครอนจากอาการป่วยหนักได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับได้แน่นอนแต่ในประเทศไทยเราฉีดเข็ม 4 เข็ม 5 กันไปแล้ว เลยงานวิจัยกันไปแล้วนะครับแต่ว่าในต่างประเทศเขาฉีด เข็มกระตุ้น ในกรณีของเขาหมายความว่าเข็ม 1 เข็ม 2 ถือว่าเป็นวัคซีนแรกฉะนั้นเข็มที่ 3 เรียกว่าเป็นเข็มกระตุ้นนะครับและเข็มที่ 4 ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นครั้งที่2นะครับนะฮะเข้าใจนะครับอย่าสับสน หลายคนมองว่า ซีโนแวคฉีดไปแล้ว2เข็มถือว่าโมฆะนะครับในความเห็นผมไม่ได้โมฆะ 100% เพราะว่าเวลาเราตรวจภูมิต้านทานยังพอมีเหลืออยู่บ้างการที่คุณฉีดเป็นโมฆะแล้วตัดสินว่า ถือว่าซีโนแวคกับแอสตราเป็นศูนย์ไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนฉีดเข็มที่3เข็มที่4ไปแล้วเกิดผลข้างเคียงต่อต้านจากสิ่งที่เกิดขึ้นเดิมเยอะมากๆดังนั้นจะไปหาว่าวัคซีนที่ฉีดไปแล้วไม่มีฤทธิ์เลยหรือฤทธิ์เป็นศูนย์เลยผมคิดว่า มันไม่ปลอดภัยที่จะคิดแบบนั้นผลทางการศึกษาเห็นว่าเรากระตุ้นนะครับสามารถป้องกันการป่วยหนักได้อย่างแน่นอนนะครับในโอไมครอนเป็นเส้นสีแดงถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ดีเท่ากับสายพันธุ์อู่ฮั่นหรือว่าเดลต้า แต่ใครจะไปแคร์สายพันธุ์อู่ฮั่นกับเดลต้าในเมื่อมันไม่มีแล้วนะครับคำถามสำคัญวันนี้ก็คือว่าพอเรามีการ ปรับสายพันธุ์นะครับให้วัคซีน โมเดอร์นาเป็นสายพันธุ์ bivalent ก็คือมีทั้งปกป้องโอไมครอนและก็สายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยผลการศึกษาพบว่า นะครับถ้ามีการเปรียบเทียบพบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันโอไมครอนสายพันธุ์ BA1 เนี่ย จะอยู่ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งคือ 2,372 เมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ดั้งเดิมคือ 5,900 นะครับอันนี้คือพัฒนาแล้วแต่ถ้าใช้ โมเดอร์นารุ่นเดิมที่บางคนยังไปรอฉีดอยู่ที่ไหนก็ตามโรงพยาบาลต่างๆมันก็จะปกป้องป้องกันโอไมครอนได้ค่อนข้างน้อยกว่าดังนั้นใครรอได้รอนะครับ ถ้าคิดเป็นค่าการปกป้องเนี่ยเป็นเท่าเนี่ยเขาบอกว่าเท่ามันจะอยู่ประมาณสัก8เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับของเดิมนะครับแน่นอนว่ามันก็ย่อมดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นผมผมก็คงจะเลือกฉีดวัคซีนที่พัฒนาใหม่แล้วนะครับอันนี้เป็นการศึกษาในคนอายุมากกว่า18ปีโดยการใช้โดสโมเดอร์นา bivalent อยู่ที่50ไมโครกรัมคือ25ของโดสเดิมแล้วก็25ของโดสใหม่นะครับเพราะถ้าฉีด100เนี่ยเดี๋ยวผลข้างเคียงเยอะหรือว่าต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตหรือว่ามีการอักเสบมีไข้เยอะอะไรเงี้ยครับ ส่วนไฟเซอร์ก็ได้มีการพัฒนาเหมือนกันนะครับเลยนะครับพบว่าภูมิที่เกิดขึ้น นะครับโดยที่อันนี้เป็นการฉีด monovalent ของตัวคือการวัคซีนเข็มเดียวสำหรับโอไมครอน ของเดิมเนี่ยมันขึ้นประมาณหมื่นกว่า 12,000 ใช่ไหมครับแต่พอมาเป็น ฉีดป้องกันโอไมครอนมันได้แค่ 1,900 แปลว่าประสิทธิภาพป้องกันของไฟเซอร์แบบสายพันธุ์ดั้งเดิมดีกว่ามาโมเดอร์นา แปลกเนาะโดสน้อยแต่ดีกว่าแต่พอมาเป็นโอไมครอนสู้ไม่ได้นะครับ ทีนี้พอเขาเอาตัวไฟเซอร์เนี่ยมาแบ่งออกมาเป็น ครึ่งครึ่งนะครับก็คือ15ไมโครกรัมเป็นป้องกันอู่ฮั่นเดิมกับ15ไมโครกรัมเป็นโอไมครอนนะครับเขาพบว่ามันก็ ดีขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วมันก็เรียกว่าถ้าใช้เป็น30ไมโครกรัมของตัวโอไมครอนเลยมันจะปกป้องได้มากกว่า เพียงแต่ต้องยอมรับข้อจำกัดว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย ในกรณีที่ไม่ใช่โอไมครอนมาในอนาคตเป็นสายพันธุ์อื่นเนี่ยนะ อันนั้นเป็นวัคซีนที่เสียของเลยเพราะว่ามันจำเพาะกับตัวโอไมครอนนะครับการศึกษานี้ทำการศึกษาในคนที่อายุมากกว่า55ปี นะครับในวัคซีนของตัวไฟเซอร์เนาะ นะครับแต่ว่า เมื่อกี้อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าสไลด์ก่อนหน้านั้นเป็นการฉีดในคนตั้งแต่อายุ10 18 ปี แล้วก็เป็นวัคซีน specific กับตัวโอไมครอนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี 2 ฟอร์มก็คือว่าเป็นฟอร์มที่เป็น bivalent ที่เป็นการศึกษาในคนอายุมากกว่า 55 ปี กับเป็น monovalent นะครับก็คือเป็นวัคซีนชนิดเดียว แต่เป็นสายพันธุ์ป้องกันโอไมครอนนะครับซึ่งคนอายุน้อย อันนี้ก็จะสร้างความสับสนนิดหน่อย เพราะว่าเวลาที่องค์การอาหารและยารับรองเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นการรับรองในลักษณะที่ว่าคนอายุน้อย จะเป็นวัคซีนสูตรหนึ่ง คนอายุมากเป็นวัคซีนอีกสูตรหนึ่งนะครับสร้างความสับสนพอสมควรในกระบวนการของการขออนุมัติและกระบวนการออกแบบงานวิจัยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ แสดงให้เห็นว่า ในอนาคตนะครับจะมีวัคซีนที่เฉพาะกับตัวโอไมครอนลงมานะครับ ถามว่าวัคซีนจะมาเมื่อไหร่นะครับ จากสไลด์นี้ผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ บอกว่าโอไมครอนเนี่ย นะครับในวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยเขาเชื่อว่าเขากำลังทำอยู่ แล้วก็น่าจะ approve นะครับแล้วก็ปล่อยขายได้ ปลายเดือนกันยานะครับ แต่อย่าลืมว่าเป็นวัคซีนที่ออกแบบสำหรับสายพันธุ์ BA1 ของตัวโอไมครอน แต่ณวันนี้ที่เราติดกันเริ่มเป็น BA4 BA5 กันแล้วนะครับ ส่วนไฟเซอร์ก็ขี่กันไม่น้อยหน้ากัน ก็จะออกมาประมาณต้นเดือนตุลาก็พอๆกันนะครับ ถามว่าประสิทธิภาพไหนดีกว่า ดูจากกราฟในเบื้องต้นนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าโมเดอร์นา ทำได้ดีกว่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าโมเดอร์นาใช้โดสที่เยอะเนาะเพราะว่าไฟเซอร์ใช้โดส 30 ใช่ไหมโมเดอร์นาใช้โดสอยู่ที่ 50 ตัวเลขก็เลยทำได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่สรุปกลมๆ ผมว่าก็ตัวไหนมาก่อนฉีดตัวนั้นเลยนะครับ นี้โมเดอร์นาก็จะมาประมาณกันยา แต่เขาบอกว่าถ้าพัฒนาเป็น specific กับ BA 45 ก็จะยิ่งช้าไปใหญ่นะครับดังนั้นวันนี้คุณตัดสินใจดีๆครับ โดยปกติเราฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามหลักทั่วโลกอยู่ที่ 4-6 เดือน ดังนั้นถ้าวัคซีน delay ไปอีกสัก 1-2 เดือนมาในประเทศไทยก็จะประมาณพฤศจิกาธันวานะครับ ดังนั้นเข็มสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณวางแผนจะฉีดวัคซีนเข็มใหม่ ก็จะต้องเป็นประมาณ มิถุนากรกฎานะครับ ไม่ควรจะช้ากว่านั้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณฉีดวัคซีนกระตุ้นหลาย ๆ ตัวใกล้กันเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับผลข้างเคียงมากกว่า นะครับ แล้วก็สุดท้ายสำคัญก็คือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณมีความเสี่ยงในการที่จะป่วยหนัก การฉีดวัคซีนไหน กระตุ้นตัวไหนก็ย่อมดีทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่อย่าลืมว่าวัคซีนใหม่กำลังมาของเก่ามันก็คล้ายๆ กับการซื้อของเนาะของรุ่นใหม่มา iPhone รุ่นใหม่มานะครับ คนก็อยากได้รุ่นใหม่ แต่ใครบอกว่ารุ่นเก่าเราก็ใช้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคนแต่ละคน ก็ขอให้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ
คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุของหมอนัทด้วยนะคะ ได้ตามช่องทางนี้ค่ะ